วันนี้วิดอบบป่ากระมานน้อ่อนะาคนมาน,นะอืมใกล้ที่หัแล้วของันต้าได้โอ๊ะเดือดมือค่ะไก่เออประขาเตรมข้าว้นเต็มขออ้า่มนมาเมือ มีหามึงเห็ดมงรองกหาเห็ด่าส,สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนคิี้กามาค้องมานี่แยชซอยหน้าสาวได้ไหมนะคุณโทรมา,มา,อา,ารมคองหากมาตะไฮที่นี่ซาปป่าแล้วแล้วก็มากับสะพนอเอามาภาือแล้วกะสกินทายขึ้นะอยู่ได้มานำเลยทุกคนนคะคล้องกับมาชอยขู่แบ่ก่อนนี่กับเพื่อนบกบตีแล้วเรามาละเพราะว่าคลองมาคำมันนี่ยซาปป่าข้าซาปป่าป้ากะ โคแบ๊ะเ้าโเโมอัโมือันเชฟโมมึงจะเชฟมือด้วยระงมือนะขึいい้นเฮ็ดเยอนเนาะขึ้นชอยอนเนาะเอาหมังมนี่ช่อู้่เยอนะเพราะมันยุ่งขนาดนี่ วันนี้ไปได้ใบป่ากะมาน้อน้าคนมารนะคนมานี่คือกะมาได้จะมารสองตัวนี้นะเ่เกือบเกือบมารสองไปมารเป็ตสองตัวยืเนะเยอะจังเลยเยอะเติมไดงจับเลย อบเพ็ดนะพอดีอบเออลงสู่มานาเห็ดพาดนะรีมาจ้ะเนาะ้อมจัดการแล้วฮะนาะามก่อนทามเก่อนเอาไปพลอยก่อนพักเลยเนาะอืมักเมีอันนี้เฮอมีโน้ตบุ๊มีาบอก นั่นมันจะกวาดไปตู้เย็นเราอยูู่้ยุ่งกัดบ่าว่ะยุ่งเอียงสระตูใหญ่แห่อ๋อโอ้โหมันเลยอ๋ออ๋อโอ้โหมันเอาไปคัดไปล้างก็เอาไปคัดไปล้างต็้ือกระเมาผ้าอบ Thôi, chim hạng lắm Thôi, lắm hạng đây hạng lắm hạng lắm hạng lắm Nhanh lắm hạng lắm bởi nó, nó lắm hạng lắm đấy lắm hạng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  lắm Ừ lắm hạng lắm hạng lắm Ừ lắm hạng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  นม่ l เงียบเงียบเอาชิ nah ้นๆๆไม่ล so ้างลามดีกว่าก็พอไมล้างเลยได้้างเ่ด้พ่จ้าสแบงเดี๋ยวมากินเด้๋ยว่จ้าสีักเลยโอ้โหแบบนี้กันนะได้โอ้ไปตั้งแกนแล้วก็แย่นะแบกจะแย่ฮนเพิ่มเพิ่มแบกมันคือฮะ แแบ่งกวองเรือว <T ES> uh ่าอเดี๋มันนี้ด้ยไมมาเดียวเดียแล้วกับาดแยอกินแคอยแบ่งคอยแบ่งไปเด้รอกพราแนกินมันเต็มเยอะนั่นไ่กินอะไรมึงเยอะะแบ่งมากินแม่มากินอะไรมึงแม่ไปเป็นชดนะถ้าเขาต้องกิดไปงานแแบ่งงานนันไปด

ล้างแล้วล่ะมีมันอยู่ตับที่ล้างแล้วนะแต่เรียกมันอันเดิมมันนะมันล้างมีมดก็ลางยังอยู่นี่มันผีป่าอันตัดถอาตกลงไหมถ้าตกลงปะถ้าทิ้งแก้ปัญหาเด็กนั่งไหมเทมาแล้วนะนี่บีมันอ่ะนี่บีมันอ่ะจะเชื่อบีมันเอาไว้แะเชื่อ ตับมันเพิ่์หน่อยก็ได้เออจับจอยเออหนดตัตีนบ้างตีนทั้งไส้มันทุกท่าทัดแล้วแต่ล้างบุญนะเอาตับมันมาช่วยผมทุกคนเด้อจะนะอเผา <จน S 2> ล้างจับตัล้างว่ะพักข้างใน,นอ๋อก้อนขามก็ดูดก่อนเก็บตีเหวือนะตีแต่ชิน้นไม่ยากที่ ข้างในมันก็อุ้มดตับไปเลยมันข้างในมันได้ใช่ไหมอมๆกันมันแล้วขาดเออคือพุงมันเองเนาะข้างหนะานั่นเองนีคือขนาดหน้าตางเลยข้างหน้างวงข้างหน้าควายแล้วแต่ว่ามันน้อยกว่าเรามันรุดมันละเบิดจักอันนั้นมันเดรูดแล้วดอกมันนั่นเลยเป็นดอกเป็นดอก ได้ช่องตัวจิจเก็ตนดิเลื่อนอ่ะเดินแล้ววันนี้นะคื่องได้ตัวเดียวเลยมีได้เอาอันเอาไปตัวมันเป็นไปแช่นั่นช่องปิดไว้มันจะได้บ่มน้องไม่ได้มันปุ้งอยู่ช่องปิดดาวเยอะเฮาแล้วห่อห่อแล้วกันยังไงทางตัวเลยไปเลยนี่เดอยๆทับมันทับมันยังชดอยู่ตับมันเนาะงชดเว้ยคิวคิวจ้ะ ไฟไหม้มบ่ดีเลยมันฮอนงงเลยเกรงข้ากเกรงแน่โทรศัพท์อะไรอย่าี้ยอือเรามาคล้องพักแก่เราทุกคนนั่นก็เป็นกระดูกทั้งทั้งกระดูกโฮกระดูกแข้งขาขี้โค้งนันก็เป็นครึ่งในมันอยู่ในกระตกนักนก่นก็นั่นก็อบอันนี้อันปิง้งอันนี้ ปีงแฮมกินลองกินปีงแบบางคนเ้แซ่กินเลไม่ได้กินแต่เพื่งนกินแบบจะจะลืมละลอยตึกได้เอาอะไมีนะจะว่เลยจะปากไปนะลูกพ่อว่าู้ทีมนี่กับทีมขนมกับเป๊ปซี่ทุกคนม้วชองกระตุกโลดอืม

เาเตรมกระเล่นเมกะอามือว่ากระล่นดก่ระเาวังกระดุได้กระดุได้กางเจอยยักรอบยอยกะัรอบมีเต็มใช่นอมอนอมีเต็มโตนึงมีเต็มมีเต็มมาเบื้งตอนตอนจี้เ่าบักหง่นึงนอมเฮ็ดเล้ละัด ซบอยู่น้อยน้อยหนึงมันแบบได้ใหญรปปาร์ี้แบ้านนี้ไปโยงกันยิ่งเลยเครื่องตแงเอแล้วกันเป็นดนดแล้วน,น,นอนไปเอาเลยปุอบเป็นแตง,งา,มางไ,งไม้เสมอเลยทอคนเลยฮึอ <c oughs> ึฮ้ถองกระดาเลยถองกระดาระ าวเลยอะเ้โน้เขาเอ็คือแบบนี้นะเฮ้ยโอ้โเมันดีใจ่โน้เขาเอ็ดเจอน่อ่อมือสบนเจอแบบมีตองมีตองยันมันยันมันนันดีมดนะแบบเีวเมรบนน้องัได้เจยว่มอดนมด สองุงมงงันจะหอมนี่อยู่ผงกะรีนี่อยู่ผกะรีอันนี้แหละผงกะรีตัดได้แ่โอ้เนใช่ ค่อยค่อยกินค่อยมักกินแลนพัดพงกะรีได้เป็นมันแซ่บเลยแหละเป็นกุ้งพัดพงกะรีหมูัดพงกะรีพัดพงกะรีทะเลไปตรงนี่พัดผงกะรีทะเลโล่เหมือนแซบได้าจา้าลองเห็นแต่แพงนะเนี่ยผงมั่นนะนเห็ดไ่ได้ยากเลยรีบตีจ้าไป

ได้กินละได้กินละนลต่อไปะกันหมอ่จะมีปี้งมีปี้งบ้านี้คุป,ป,ป,ปี้ง,นะงแบ้าเอาเน้ปี้งไก่นาโป่งนะนี่ปิ้งแปะปี้งแบร์บันวิน่งขวันกันนะโดดบ้านี้ ติ้นมนีงค่ะแม่ตัวนึงสุดๆุดๆุดบ่อยนะควันกรนะดอด <laughs> อก,นนกูนะควนันเละสุดสุดจะชุดผ้ใหญ่ี้สาคนทานปิงนี่นี่ปิงเบนทุกคนน้อยน้อยอ่น <rôle> เป็นชิ้นชิ้นขามันชิ้นขามันแชิโค้งอชิโค้งมันกของมักเองอแค่เพ่อนาด้อะไรผซื้อกับอันสีงสาตามมักปิงพี่น้องอันนี้กระเทียม้ชือกระเทียมเนี่ยอันนี้กระเทียมเบิร์ดละผ่้ชื moment, so ่อกระเทียมเลย ขาดไม่ได้เลยนะว่ตักเข้มที่พ่อกินหวานทุกคนนะกินหวานขาดไม่ได้กันการนะแป้งนัวกินรักรสเย็นเบ้ได้ไร้ำไหมทำ เอออินก้อนโลดคํมกันกินเ,นะแบบเ้าแล้วนาะกเจ้าเนาะคัมน่ยโ่เป็นมงุงอะไรด้เป็นมอไปนะอืมลูกโตเขาจะไปชื้อหน่อยเฮ้เอาไปปีค้างขึ้นดูค่ะแหมอะไรันนี่มีแต่ป้อะไรได้อืม,อม อ๋อจะวดเลยว่านี่ประตยนีกะอบตั้งป,ปีง,งอัสกินหมือนหอมขนาดโดนดดี่ไเอเ่ืเอ,อเออรเ,อนะอเรือดเือเเเเรือเเรือเเรือเเรืเเเดรอเเอรเเเอเืเ ขึงในอออนะบอข้างในไีเลยนี่มีแม้นเลยนี่เชื่องในงบ้ขงในเบ้นะอ้าวบคอยพักเมื่อไรพักเม่รล่ะกาาอันนี้บอขึงในเบ้ยนะแมนบอึงในเบ้ทุกคนเลยแมนล่ะมันคือเป็นเส้นเนวาแย่ขึ้นอาหารทะเลทุกคนเลยอันนี้เชอ อันนี้อันนี้นกบกมกแบบอาหารทะเลอันนี้ทุกชื่ออาหารทะเลกินซีซินล่ะซ0 0ิพันน้อยสองน้อย้อยปลายเดีได้เลิกกินนี่นะอันนี้นะเตา๋าเออจะเต๋าบ่ตำาเช่นเส่นบ่อยูเพเลอนะี่คือบ่าบ,าบาีเห็นกินนีาาเน่เป็นเาษาต่ำ ต, hm ri, ตำทะเลตำลู่ตำทะเลกับตำบุก ouais, อันนี้เครื่อในคือในโง่เนาะ uh, อันนี้ทะเลปลาหมึก um <c oughs> ตำทะเลบุกตำทะเลบุกเนี่ยครับพักบุงโอ้โอเปฮ่อนแล้วทุกคนเลยนี่มาของชิมกันชิมดู A lắm bổng công sĩ bằng sếp rượu rồi, rượu sếp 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 cái sếp rượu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 

ดูคอดูสาวนนีเด้วยต้องไปเอาไรได้ไปได้น่ไมาดูเ้นหลกอบกรอโหลดปันหันลยนะมึงมีหามึงมีเห็ดมึงงขอมึงยงไปหาเห็ุกองต้องมึง กินมดบ่กินมดบะกินดวเยมดเียนะกินนมดได้ได้เนีกินลายซ้ำนเยนะอบแน่ปิงแน่ก็ตำแน่มีมดบวชแล้วเอาอย่างนึงบอยังกระดูกไหมดีตรงจะซีไม่ได้ไหมเอากระดูกมานึ่งีดข้าว้อบกบกระายนึงทั้งปีียงอบไปทำนี่ เอไรเจอไรมีตัวเยอะเลยจะนี่ตัวเนีากด้นี่ตัวจีเหอเาี้วเ่เหอเาหีเยาหีมันละหมดแล้วีเ้ยทากินได้เลยสวัสดีทุกคนอือตวนี้มันเป็นปั้นขนมเอาก็ะถ่ายกินแล้วไหมนี่คาจะกินป้ขนมค่ะทายกินกาแฟนะ กพีฟจะกินก็ต้องทานใหคนเลยดึกๆึปุ๋แลเราได้กินกันถ้ากินมันหอนๆอนวันเพื่อนไปขายมือเ้ามันมันเย็นมันดีแซ่บแซ่บตอนนแซบเค้ขนมเพื่อนเอาเจะกองเฮด้ดจ้กอเฮววจัดอาเจะดกองเฮ็ดจ้กวิวจะดทำน้ำมาเองนะขนมก็ง่าย ก็เอินแต่มาเทาเอินขนมขนมไข่มะขนมขี้มาขนมขี้มาน้อยขนมขี้มาเขาก็เลยเอ็นขี้น่อนเด้อขนมขี้มาสามพันขนมขี้มามัดกูมือเนาะใครดีเลยเอ็วเอขนมขี้มา ลงมือหนึ่งในะมือหนึ่งใบหนึงนับมือก่อนชองที่หกแปดิบหลายมือละมามามหลังมือตํามีทางปิงอกเบะดํามีเส่บบ่อยนะแส่บบอแส่บเส่บนายนบเอาแน่นลูก

เบะเอาทำจะระเบะทำจะมีเอาไปใช้อยากเยอะมากฮิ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 ดนี่กันนี่นะนี่เรีบตามนี้เรียบแล้วนี่แหละหนาวแบบนี้มาทุกคนกินข้าว

ก็อยอมาแต่ทุกอย่างนั้นแค่ตับแลค่ออน่ำออ่ำก้อนก็เลยเห็นกินเ้กินเขาตับนะใช่ไหมใช่จ้าไปนลี้ยงเยอไปหน้าถ้าคลิปอยู่ได้คลิปตับนี่นี่ทั้แกงป่าต้มเย็นอันนี้ตับตับนี่สองหง คุมีชมพึกกินข้าวแสาหรับที่ก็คองอาทิตขอลาพงม้พี่น้องไปหาข้าวกันพ้ี่น้องเลยรับที่ก็โรก่อนสบายดีนายสบายนาง